โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะ BenJaMinZ วันนี้ก็มาแจกสคริปต์ map อันนี้นะ ปลูกผักเหมือนเดิม ก็สคริปต์ไม่มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมครับ ที่เคยบอกนะ ที่บอกว่าดูจากคลิปเก่าได้นะครับว่าเวลากดซื้อไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะกดกลับมาได้นะ ซื้อแล้วคือซื้อเลยนะ AFK ข้ามคืนได้นะ โอเค ก็ seed ก็ประมาณนี้นะ ก็อัปเดตมาให้แล้ว pepper นี่ อัปเดตมาให้แล้วนะ เป็นพริกนะ โอเค อันนี้ก็ซื้อ auto เหมือนเดิมนะ ยังซื้อได้เหมือนเดิม โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ anti AFK ก็อย่าลืมเปิดกันด้วยนะ ครับ แล้วก็มี teleport gear shop นะ ร้านค้าเพชร สิ่งที่มีเพิ่มเข้ามาใหม่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเพิ่งรีวิวเกียร์ก่อน เกียร์ก็ยังซื้อได้เหมือนเดิมนะครับผม นี่อะไรมาขาย advance นะ ซื้อได้เหมือนเดิมนะ เนี่ย ซื้อได้เหมือนเดิม โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วน buy egg นี่ก็กดแค่ครั้งเดียวนะ มันจะซื้อ auto ให้เลย ถ้ามัน restock ก็คือกดซื้อให้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าตอนที่มัน restock เนี่ย มันจะกดซื้อให้จริงหรือเปล่า ผม buy egg 1นะ egg 2 egg 3นะ โอเค เดี๋ยวรออีก 4 นาทีดูซิว่ามันจะซื้อให้ auto หรือเปล่านะ ตรงนี้มี legend 1 common 2นะ รอดูเลย โอเคครับ คนดูก็อีก 10 วินะ ดูดิว่ามันจะซื้อ auto ให้หรือเปล่า ปุ๊บ ซื้อแล้วนะ นี่นะครับ ขึ้นมาเป็น 5 ละ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ ซื้อไข่ auto นะ แล้วก็ซื้อกงซื้อเกียร์ ซื้อผัก ซื้ออะไรเหมือนเดิมครับ ได้เหมือนเดิม ของเล่นตรงนี้ก็จะมีบินกับอันนี้นะครับ ส่วน 2 อันนี้ผมไม่ได้ใส่นะ เพราะว่ามันเป็นของใช้ส่วนตัวนะครับผม ก็นี่นะ จะมีบินแล้วก็ noclip นะ noclip ถามว่าผมเอา teleport AFK มาทำไม คือมันมาจุดนี้ครับ มันจะมา AFK ครับ เนี่ยตรงนี้เลย ก็อย่าลืมเปิด noclip ก่อนนะครับ เปิด noclip แล้วค่อย warp มาจุด AFK นะ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับคนดู ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะ หลังอัปเดตอะไรต่อไปก็เดี๋ยวผมมีอัปเดตสคริปต์มาอัปเดตให้นะ ก็วันนี้ตื่นช้านิดนึง จริงๆมันควรอัปเดตตั้งแต่ 3 ทุ่มนะ หลังอัปเดตเกมตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วผมเพิ่งมาทำ เพิ่งตื่น เอาง่ายๆเพิ่งตื่น โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ